Love story Love story ขาซ้ายอยู่ด้วยกันขาขวาอยู่ด้วยกันมานานจนไม่ชินกับการต้องแยกทางและหูซ้ายอยู่ด้วยกันหูขวาอยู่มาจนชินตาคงไม่ได้หักมันเหลือข้างเดียวไม่เกี่ยวกับความรัก ดูเหมือนเรื่องธรรมดา
ครับ
ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมา
พี่สวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
เสน่หาเธอมี คู่
พี่บิ๊กระยอง
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้เรายังอยู่กันที่บ้านซิมิลัน หรือว่าคาเฟ่เอ่ออะไรนะเซเว่น
เซเว่นที
เซเว่นทีคอ่าวันนี้พาเพื่อนๆมาชมรถสวยๆ อีกหนึ่งคันของพี่บิ๊กนะครับ มันคือ รถอะไรพี่
อาปาเช่หนึ่งเก้าห้าเก้าเชฟโรเลต
Chevrolet Apache ปีหนึ่งเก้าห้าเก้า
ครับ
ห้าเก้ากับห้าแปดเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะไฟไฟคู่ใช่ไหม
ครับ
ซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆเคยเห็น Apache ที่เราไปดูดูกันมาส่วนใหญ่จะเป็น อ่าเขาเรียก กระบะโปร่ง แต่คันนี้เป็นกระบะตรงนะเพื่อนๆนะพามาดูด้านข้างหน่อย นี่กระบะมันจะเป็นตรง ทำจากที่ไหนมาคันนี้พี่
ก็ทำทำกันเองที่ระยองเนี่ยแหละครับ
ทำกันเอง อ๋อ ปลุกปั้นกันเองกันที่ระยอง
ใช่
วางเครื่องอะไรอยู่พี่คันนี้
เครื่องเดิมก็ไอของโคโลนะ
อ๋อ ก็เป็นเครื่อง
ใช่
common rail อยู่ ตอนนี้
ใช่ครับ
ก็ค่อนข้างจะประหยัดน้ำมัน
ประหยัดครับ
ประหยัดเลยแหละ <laughs> เครื่องดีเซล
<laughs> สบายกระเป๋า
อ่ะก็เสียงเสียงมันได้กันกับรถกระบะนะ เป็นกระบะเอวตรงเพื่อนๆ สี clean สวยงามมาก สไตล์ยกสูงนี่ farmer เลยเนี่ยมาแบบสไตล์ farmer
อยากได้แบบเชิมเชิม
<laughs> อยู่อยู่กันมานานยังพี่คันนี้ทำเสร็จมานานยังครับ
ประมาณได้มาสิงหาหกห้า ก็ทำก็ประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
เกือบปีเกือบปีครับ
ก็ปีหนึ่งก็ก็กำลังสวยนะส่วนใหญ่ครับรถกันก็ประมาณนี้
ใช่ ใช่
แต่ว่าหนูว่าสูงใหญ่เหมาะกับพี่เขานะ
ใช่
พอขึ้นลงมาปุ๊บใช่เลย
นี่เขาลงมาเขาสมส่วนเนี่ยนะถ้าเป็นเรานี่
ใช่
เรียบร้อยเลยนะ
รถน่ารักขึ้นทันที
นี่เหมือนเหมือนเหมือนพ่อกับลูกแต่ลูกจะหน้าแก่หน่อย <laughs> ขอเพื่อนๆชมภายในหน่อย อันนี้เซตเป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับ
อะไรครับ ได้
นี่ดูเพื่อนๆ ก็สไตล์รถกระบะเพื่อนๆภายในเหล็กๆหน่อย โหคลีนทั้งนอกทั้งในเลยเนี่ย ตู้แอร์ไอ้ปุ่มๆนั่นอะไรครับพี่ ข้างตู้แอร์ครับ
ข้างตู้แอร์อ๋อเครื่องเสียงครับ
อ๋อ เป็นการติดเครื่องเสียงที่ ดูไม่ออกเลยว่าเครื่องเสียง
ปุ่มเล็กมาก
ใช้เป็นบลูทูธอ่ะ
เออ เออ ดีเว้ย เกวัดอะไรต่างๆใช้งานได้ปกติครับพี่
เกวัตเกวัตยังไม่ขึ้นมีแต่ความเร็วขึ้น
น้ำมัน เกหลักๆอ่าอ่าอ่าแต่ก็ใช้งานได้แล้ว
น้ำมันยังไม่ได้ต่อยังไม่ยังไม่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับ ใช่
ก็ซิ่งได้แล้ว
กลับไปเก็บไปเรื่อยครับผม
อ่า ก็เสน่ห์ของของมันนะคนคนเล่นรถคลาสสิก
ค่อยๆเก็บ
ใครซื้อรถแล้วได้ขับเลยเชยใช่ไหมรถรถเก่าอ่ะ
มันเหงาอ่ะมันไม่มีอะไรทำไง
ไม่มีอะไรทำ
ถ้าซื้อไปแล้วแล้วขับอย่างเดียวมันก็จะเบื่อเบื่อไม่มีอะไรทำ
เหมือนไม่งั้นก็ feel เหมือนซื้อรถจากศูนย์ป้ายแดงอย่างงี้
อืมใช่
ทำเองหนุกกว่า
อ่าได้บิวตลอดเวลา
ถูกกว่า คิ้วอะไรพวกนี้ก็คือได้เดิมๆติดรถมาพี่
ใช่
หรือว่าสั่ง
อืมเดิมๆไม่มีซื้อเพิ่มครับ
อ๋อ สั่งเพิ่มมา
ใช่
สวยมากเพื่อนๆดูนี่เอวตรง ดูบั้นท้ายหน่อย ดูบั้นท้ายหน่อย Chevrolet Apache กระบะตรงปีหนึ่งเก้าห้าเก้าใช่ไหมครับพี่อันนี้
ใช่ครับใช่ครับ
กระบะไม้ดูเพื่อนๆดูภายในภายในกระบะ กว้างมาก ดู เดี๋ยวขึ้นไปเทียบไซส์ให้ดูหน่อย ว่ามันกว้างขวางแค่ไหน กว้างมากพื้นกระบะ
ขอตัวกลับก่อนนะครับไปเพื่อน
กระบะไม้
ไม่ ก็วางกับให้มันธรรมดา
โอ้ก็ เก็บเรียบร้อยไม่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 ได้บิวทำสีอะไร แต่ก็คือเรียบร้อยแหละเออดูเรียบร้อยแหละ
ความเรียบร้อย
เพราะว่า body คือทำสีใหม่ สุดลูกตาเลยเพื่อนๆเป็นสีฟ้า สีเดียวกันเลย เคยวิ่งไกลยังพี่คันนี้
ไม่เกินร้อยโลครับ
ไม่เกินร้อยโลสงสัยต้องเชิญไปท่องเที่ยวที่อเมริกันบาร์แฮงรันเนอร์ช็อปหน่อยแล้ว สายคลอง
ได้ครับ
เดี๋ยวมีโอกาสต้องไปเยี่ยมเยียนสายคลองบ้าง
ได้ ได้ได้
หรือก็ช่วงหน้าหนาวไป ทุ่งอเมริกันแลนด์ก็ได้ครับ อ่ะมาดูด้านหน้าเพื่อนๆ ความ ความเหมือนกันระหว่างอาปาเช่ปีห้าแปดกับห้าเก้าคือไฟสองดวง นะ แล้วก็ ตัวอาปาเช่ที่เขาเขาว่าทำไมเขาถึงเรียกอาปาเช่ส่วนใหญ่ที่จะเรียกอาปาเช่คือต้องดูตรงนี้ กระจกมันจะเสามันจะงุ้มมาข้างหน้าหน่อยหนึ่งก็จะจะเป็นตัว Apache อยู่ นะ
เราไม่ได้ดูที่ตรงนี้เหรอ
ใช่ อันเนี้ยอันเนี้ยชัวร์เพราะมันเขียนอยู่ว่า Apache
<laughs> มันแยกที่ปีนะ
อ้าวแยกที่ปีแต่ว่าถ้าเกิด
เอ อ
ปีประมาณหกหนึ่งหกสองก็ยังเฉียงอยู่แต่พอไปหกสี่หกห้าหกมันจะเริ่มเทมาข้างหลังเหมือนรถกระบะทั่วไปบ้านเหมือนเหมือนวีโก้อะไรที่มันเฉียงไปข้างหลังแล้ว ก็เป็น big window ด้วยนะเพื่อนๆกระบะอ่าหน้าต่างหน้าต่างกว้างหน้าต่างกว้าง
แล้วสามหนึ่งนี่คืออะไร
ไม่รู้มันน่าจะเป็นรหัสเครื่องหรืออะไรมันหรือเปล่ารหัส body อะไรไม่ไม่ไม่แน่ใจนะอาจจะเป็น
สามหนึ่งไม่รู้มันใช่นี่เปล่า บางคนเขาก็บอกว่าเป็น ห้าพันหรือเปล่า
อ๋อหมายหมายหมายถึงว่ารหัสพวกนี้อาจจะเป็นรหัสเครื่องมันใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะมันมีมันมีต่างกันเลยมีเห็นมันมีฝาครอบลำโพงนะ
อ่าอ๋อนั่นคือฝาฝาลำโพงอ่ามาดูมาดู
เห็นไหม ใช่มีฝาลำโพงแล้วโลโก้หน้ามันจะเป็นตัว วี
อันนั้นคือลำโพง ซึ่งตอนนี้เอาลำโพงใส่ไปข้างในไหมเนี่ย ไม่ได้ไม่ใส่
ไม่ได้ใส่
เขาเขาก็แต่งแบบน้อยๆนะน้อยๆนะง่ายๆน้อยๆแต่แต่แต่มีนะมีลำโพงเล็กๆอยู่ข้างนั้น แบบน้อยๆ กระบะ ไอ้หน้าต่างเป็น big window ก็จะร้อนๆหน่อยเดี๋ยวจะส่องหลังหน่อย
คือคือถ้ามันโค้งกลับมาเขาก็จะเรียก Big Window ทุกตัวเหรอ
ไม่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  big window หมายถึงว่า หน้าต่างใหญ่ บางอันน่ะไอ้กระจกนี่จะเล็ก ตรงนี้จะทึบ อันนี้จะเป็นเหล็กหมดทึบมาถึงนี่แล้วก็เป็นช่องกระจกอยู่เล็กๆก็เป็นหน้าต่างเล็กอันนี้หน้าต่างใหญ่ก็เลยเลยเป็นวิกเป็น big big window ก็บางคันเขาจะใส่มู่ลี่ข้างหลังเพื่อจะบังแดด
อันนี้คือเอาไว้ทำอะไรคะตะขอ
ไหนอะ
ที่เกี่ยว
ก็ที่เกี่ยวรัดของอะไรเงี้ยไง
อ๋อ
โอ้โห บางอย่างไม่ต้องถามก็ได้เนี่ยมันรู้อยู่
ไว้ห้อย
อ๋อนึกว่าแบบมีฟังก์ชันเอาไว้
ไว้แขวนทุเรียน
อ๋อไปแฝงทุเรียน
ทำอะไรอ๋อ
เวลาเอาง้อไปฝากเพื่อนรู้จะเอาไว้ตรงไหน
ไม่ใช่เวลาแฟนชอบกินทุเรียนแต่ว่าคน
ทุเรียนแบบ ทุเรียนแบบปอกแล้วอ่ะต้องจะอยู่ตรงนี้
อ
จะไม่ได้อ๋ยู่ในรถ
อ แฟนไม่ชอบ ก็เลยแบบต้องเอามาไว้นอกรถ
ไม่ใช่แฟนไม่ชอบพี่เขาไม่ชอบ <laughs> พี่บิ๊กไม่ชอบ ล้อสีขาวก็ออกโทนโดเรมอนเลยนะเนี่ยฟ้าขาว เนี่ยตอนแรกเราจะทำฮิปโปสีเนี้ย แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ทำ
พี่มองเป็นสีอะไรเนี่ย
สีฟ้าครับหรือว่า
ฟ้าเหรอ
หรือว่าสีอะไรอันนี้คือสีอะไรวะถามเจ้าของแต่ผมมองเป็นสีฟ้าฟ้าหรือคอย
คือของคือเออใช่ turquoise แต่แต่เออ turquoise แหละ แต่จะไม่ค่อยเขียว
ใช่ไหม
เท่าไหร่
ก็เซ็ตช่วงล่างเดิมเป็นโคโรโด
เดิมๆใช่ครับ
ก็ใช้งานได้ปกติทั่วไป เหลือแต่ body ที่เป็นความคลาสสิกที่เหลือก็เน้นใช้งาน
ใช่
อันนี้โช้คอะไรขับนุ่มดีไหมคะพี่
ปกตินิ่มปกติครับ
นี่ล้อแบบ รถกระบะเลยดูยางหนาๆ เอาใช้งานบ้างพี่ หมายถึงว่าบรรทุก
ใช้กะทำทำกะใช้ขับปกตินะ
ไม่หมายหมายถึงว่าขนของใช้อะไรอย่างงี้ไหม
ก็มีบ้างแต่ไม่ได้แบบขนของหนักๆแบบว่านั่นนะก็ก็กะใช้งานปกติแหละ
อ่าอ่าอ่า แต่ก็ อยากจะใช้แบบเป็นชีวิตประมาณเหมือนเหมือนรถบ้านทั่วไปเลยอะไรเงี้ย
เออ ใช่ ใช่ทำว่ากะอยากใช้ปกติเลย
มีแนวโน้มว่าจะโดนเก๋งสักคันไหมครับ
<laughs> ยังก่อนครับตอนนี้
<laughs> เอาเอาให้จบเป็นคันๆไปก่อน
<laughs> ใช่
หนุนโดยเบิ้มปั้นดาวรับทำ mock up แกะโฟมปั้นหล่อทุกชนิด เอาจบเป็นคันๆ พี่บิ๊กบอกซับซับจางไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวทำงานเก็บเงินซื้อรถแต่งรถอีกครั้งครับ <laughs> คือถ้าเราดูกันในในในหนังนะพี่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 บิ๊ก
อ่า
รถเอวตรงกระบะตรงส่วนใหญ่เขาจะขับในในเมืองนะอารมณ์แบบเหมือนเด็กกรุงเทพเด็กกรุงเทพเนี่ยเด็กกรุงเทพหน่อย
ใช่ เห็นแน่นอน <laughs> เด็กในเมือง
อ่าเด็กในเมืองเด็กในเมือง แต่ถ้าเกิดเป็นอ่ากระบะโป่ง
อ่า
ที่มีซุ้มล้อแล้วมีที่ที่เหยียบข้างๆก็จะเป็น
เห็นตามในฟาร์มในชนบทนะ
ในฟาร์ม
อ่า
อ่าเอาเอารถใช้งานเอาไว้เหยียบยกเอาของขึ้น เป็นรถขนของไว้ใช้งานในฟาร์มขนฟางขนอะไรต่างๆ แต่ถ้าเกิดเป็น
อืม
เป็นกระบะตรงก็จะเป็นเป็นรถวิ่งในเมือง
น่าจะใช่นะพี่
หรือเปล่าไม่รู้นะ มันไม่อ้างอิงจากในหนังไง
เออน่าจะเลย
<laughs> เห็นใน ในในในหนังส่วนใหญ่จะประมาณนั้น
ครับ
รถเอวตรงจะไม่ค่อยเห็นตามในถนนฝุ่นนะ
อืม
แต่เราจะเห็นรถเอวตรงอ่ะในถนนในเมืองอ่า ก็จะเป็นคาร์บอยคาร์บอยกรุงเทพ แต่ถ้ากระบะโป่งเป็นคาร์บอยบ้านนอก คาร์บอยชนบทเป็นคาร์บอยถนนฝุ่น ถ้าเอวตรงก็เป็นถนนถนนปูนอะไรอะไรประมาณนี้นะในหนังนะในหนังนะเรื่องจริงเป็นเปล่าไม่รู้
ของจริงรู้ไหม
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้อ๋อไม่รู้อ๋ออันนี้เดาล้วนๆ
เดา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 
เดา
เออ
อ๋อ
ในข้อมูลสุ่มเหรอ
เออข้อมูลสูงข้อมูลสูงความน่าจะเป็นเพื่อนๆความน่าจะเป็น
อ๋อ อ๋อความน่าจะเป็นเรื่องจริงก็คือไม่รู้เหมือนกันว่าใช่หรือเปล่า
เออ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ต้องถามพี่บิ๊กใช่ป่ะพี่
ผมไม่รู้เหมือนกัน
Love story Love story. ขาซ้ายอยู่ด้วยกันขาขวาอยู่ด้วยกันมานานจนไม่ชินกับการต้องแยกทางและหูซ้ายอยู่ด้วยกันหูขวาอยู่มาจนชินตาคงไม่ได้หักมันเหลือข้างเดียวไม่เกี่ยว กับความรัก ดูเหมือนเรื่องธรรมดา ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาเสน่หาเธอมี คู่เคียง ทะเลนั้นอยู่กับหาดทรายขาวอยู่กันมายืนยาวเหน็บหนาวก็อยู่เคียงมาด้วยกันโอ้ดาวเดือนอยู่บนท้องฟ้านั้นอยู่ให้เรามองกันคงรักคงผูกพันกันน่าดูและเธอเธอกับฉัน ก็เคยรักกันน่าดู ใครๆบอกว่าเป็นเนื้อคู่แต่จู่ๆก็อยากอยู่คนเดียว ในใจบอกไม่เอาเธอแล้วแต่ยังจำเป็นต้องอยู่ คงเกิดกับคนหลายคู่ที่ต้องอยู่ด้วยกันไม่ใช่รัก ปากก็บอกว่าไม่ต้องการเธอแล้วแต่ความผูกพันมันยังอยู่ ตอนอยู่ด้วยกันไม่เคยรู้แต่จู่ๆจากกันคงคิดถึง ซึ่งเป็นรักและผูกพัน ยังนึกถึงตอนที่เราเถียงกันรู้สึกอยากจะเลิกกันทุกครั้งที่โกรธกันเหมือนศัตรู แต่พอนึกตอนที่เราจุกกรูก็เกิดอะไรไม่รู้ ยิ้มออกเลยคิดถึงมันโอ้เธอเธอและฉัน ก็เคยรักกันน่าดู ใครๆบอกว่าเป็นเนื้อคู่แต่จู่ๆก็อยากอยู่คนเดียว ในใจบอกไม่เอาเธอแล้วแต่ยังจำเป็นต้องอยู่ คงเกิดกับคนหลายคู่ที่ต้องอยู่ด้วยกันไม่ใช่รักปากก็บอกว่าไม่ต้องการเธอแล้ว แต่ความผูกพันมันยังอยู่ ตอนอยู่ด้วยกันไม่เคยรู้แต่จู่ๆจากกันคงคิดถึง ซึ่งเป็นรักและผูกพัน โอ้เธอเธอและฉัน ก็เคยรักกันน่าดู ใครๆบอกว่าเป็นเนื้อคู่แต่จู่ๆก็อยากอยู่คนเดียว ในใจบอกไม่เอาเธอแล้วแต่ยังจำเป็นต้องอยู่ คงเกิดกับคนหลายคู่ที่ต้องอยู่ด้วยกันไม่ใช่รักปากก็บอกว่าไม่ต้องการเธอแล้ว แต่ความผูกพันมันยังอยู่ ตอนอยู่ด้วยกันไม่เคยรู้แต่จู่ๆจากกันคงคิดถึง ซึ่งเป็นรักและผูกพัน
อ๋อ นี่นี่นี่
มามามาเบื้องหลังเบื้องหลัง
ความรู้ความรู้ข้างบ้านเพื่อนๆอ่าพี่กุ๊กบอกว่าถ้าเกิด
แล้วบอกให้เขาเก็บ
รหัสสามหนึ่งก็คือเครื่องสามพันหนึ่ง ถ้าสามสองก็สามพันสองถ้าสามหกก็สามพันหก อ่าประมาณนี้แต่เป็นเครื่อง วี แปด ใช่ไหม หรือว่าหกสูบเรียง
หกสูบป่ะ ไม่แน่ใจนะ
เป็นหกสูบเรียงเหรอครับ
ส่วนมากผมเจอแต่หกสูบไม่เคยเจอ
อืม
วีอ่ะเพราะว่ามันไม่ใช่รถทำความเร็วเนี่ยรถกระบะพวกเนี้ย
แล้วถ้าใหญ่ใหญ่กว่านี้มันก็จะเป็นหกล้อไปเลยป่ะมีมีมีไหมอาอาอาปาเช่มีเป็นหก
เฮ้ยมันมันมีมันมีแปดนะพี่
แล้วแต่แล้วแต่
ล้อไหมพี่
น่าจะมีนะ
แบบ
มีมีเป็น
คนสั่งหรือ
มี
ซีโออี ก็มีไหมเหรอพี่ใช่ไหม
เปล่านะ ว่าอยากได้เครื่อง
อ่าใช่ใช่ใช่
วีแปด อะไรอย่างนี้เปล่า
อ๋อก็คือเป็น ซี โอ อี ไปเลยหน้าสั้นไปเลย
เพราะเพราะเคยเคยเห็นตัวใหญ่ๆมันจะไปใช้เหมือนขนของอ่ะ
ครับ
ที่เป็นรูปโบราณนะพี่เหมือนพวกรถขนโค้กขน
ครับครับ อ่าอ่าอ่า
พวกเป๊ปซี่อะไรเงี้ยเคยเห็นอยู่
อืม แล้วอย่าง แล้วอย่างห้าแปดกับห้าเก้าพี่มันมีจุดต่างไหมนอกจากไฟมันเหมือนกันแล้วมันดูยังไงให้ให้ให้มันรู้ว่าอันไหนคือห้าเก้าห้าแปดตรงนี้
ต่างแค่ดาบครับ
ดาบนี่เหรอ
ดาบตรงเนี้ยฮะ คือห้าแปดมันจะเป็น มันจะเป็นอีกอย่างนึง มันจะเขียนเป็นอาปาเช่
อ๋อ
แต่แต่มันจะเป็นแบบอย่างอย่างหยักหน่อยนึงอะพี่
อืม
ต่างกันนิดนึง
อันเนี้ยเป็นถ้าเกิดห้าเก้าเป็นดาบเรียบๆแต่ถ้าเกิดห้าแปดอาจจะมีอยากเหมือนแบบเป็นฉมวกอะไรอย่างเงี้ยหน่อยอ่า
อ่าเป็นเป็นปลายปลายกันนะฮะ
อ่าอ่าอ่า เนี่ยเจ้าของรถโม้ไม่เก่งไงแม่ต้องเดินไปถามคนโน้นคนนี้เนี่ย <laughs> เจ้าของรถ เนี่ยจะเปิดเบียร์ให้กินหน่อยจะได้บิ้วหน่อยก็ไม่กินเบียร์อีก
ไม่ก็เหมือนพี่ไง
ฮะ
คือซื้อปุ๊บคือตอนแรกชอบแต่ว่า detail เราก็ไม่ได้นี่ไง
ใช่ ก็ ผมก็เล่นรถมาสิบกว่าปีถามว่ารู้ไหมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เน้นชอบเน้นชอบเน้นโชว์ไม่เน้นใช้ <laughs> โอเคสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณพี่บิ๊กมากๆครับผมมีเสื้อ
ได้ครับขอบคุณครับ
ยูทูปเบิ้ม
ได้ครับ
นี่มาฝากพี่บิ๊กหนึ่งตัวเอาไว้ใส่ทำรถนะครับ นี่มีมีของมาแลกด้วยครับ
ได้ครับอ่ะนี่ของฝากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อ เสื้อ
<laughs>
เดี๋ยวก่อนดูก่อนว่าทุเรียนหรือขนุนเนี่ย อ๋อทุเรียนทุเรียนทุเรียน
เห็นเหลืองๆเหมือนกัน
โอเคเพื่อนๆสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณพี่บิ๊กมากครับผมโอ้มีทุเรียนมาฝากด้วย
ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ ยูทูปเบิ้ม นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยาก ช่วยอุดหนุนเสื้อหมอนอุดหนุนได้ในเพจ ยูทูปเบิ้ม บ้านดูดาวนะครับ ราคา สามร้อย บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นค่าน้ำมันในการเดินทางไปถ่ายรถสวยๆตามที่ต่างๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณบรรยากาศร่มรื่นร้านซิมิลัน คาเฟ่เซเว่นอะไรนะเซเว่นทีน
เซเว่นที
เซเว่นทีคนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆมาระยองแวะเวียนกันมาชมบรรยากาศร่มรื่นแล้วมีน้ำมีอาหารเย็นๆสดชื่นห้องแอร์ด้วยภายในนะครับ ขอบคุณพี่บิ๊กมากวันนี้
ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานระยองทุกคนนะครับ <laughs> พี่หนูขอบคุณครับ
เดินรวมทางกลางเขาหมู่ดาวพราวมาพบกัน ต่างกลุ่มต่างทางฝันแต่เราเราก็เพื่อนกัน ร่วมเส้นทางชีวิตเส้นทางท้องถนนกัน จุดมุ่งหมายเรานั้นร่วมกันร่วมกันร้องเพลง ในวันที่มีเรา โจรทะยานกันไปไหมเธอ มองไปไกลสุดขอบฟ้าจะเจอ ภาพแห่งความงดงามมองดูวิวทิวทัศน์ด้วยความสุขใจอุ่นใจในยาม ที่ได้เคียงข้างเธอ โอ้นานานา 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 เฮ้ สองมือกำแน่นแห่นเดียว บิดไปตามทางคดเคี้ยว แต่ใจไม่เคยเลี้ยวจากเธอมีมอเตอร์ไซค์คันเดียว แต่เป็นดังคนรู้ใจ จะบิดต่อไปพร้อมเธอ โอ้นานานา โอ้นานานา โอ้นานานา
ใช้ชีวิตอย่างฮิปปี้ตื่นมาก็มีแต่รถ อาจจะมองไม่มีอนาคตแต่บอกได้เลยว่าผมนั้นสด ก็รถทุกคันปั้นมาด้วยมือด้วยใจที่รักไม่มองนาฬิกาไม่มีการพักจะทำให้ใครเขาได้ประจักษ์อะผมบ้าแต่งรถจนผมนั้นลืมเลยแฟนสาวนัดเธอนั้นไปกินข้าวอ่ะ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 ว้าวขาวแวว มาจะมีคอนเสิร์ตนะ จะโจทยานไปเกิด บอกต่อให้ทั่วเธอ ไปเปิดฟอในคอนเสิร์ต Deep O sea ด้วยกันสักหน่อย
โอนานานา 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 เพื่อนร่วมทางกลางเขาหมู่ดาวพราวมาพบกัน ต่างกลุ่มต่างทางฝันแต่เราเราก็เพื่อนกัน ร่วมเส้นทางชีวิตเส้นทางท้องถนนกัน จุดมุ่งหมายเรานั้นร่วมกันร่วมกันร้องเพลงในวันที่มีเรา จะไปทะเลหรือว่าภูเขาเราก็เอาด้วยกันทั้งนั้นก็เวลาที่เธอมีฉันฉันมีเธอแค่นั้นก็พอไม่ต้องมีแผนแค่มีเพียงมือและแขนกอดกันให้แน่นแน่นแน่นมาสิเป็นแฟนซิ่งมอเตอร์ไซค์คลาสสิกเครื่องยนต์กระจุกกระจิกแต่ไม่ต้องกลัวพี่มีเทคนิคขับรถคลาสสิกมันต้องเข้าใจนะ และรักมันจริง โอนานานา โอนานานา เพื่อนร่วมทางกลางเขาหมู่ดาวพราวมาพบกัน ต่างกลุ่มต่างทางฝันแต่เราเราก็เพื่อนกัน ร่วมเส้นทางชีวิตเส้นทางท้องถนนกัน จุดมุ่งหมายเรานั้นร่วมกันร่วมกันร้องเพลงในวันที่มีเรา โอนานานา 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 ยาชีวิตคนคนหนึ่งมันมีแค่ชีวิตเดียวจะเกิดจุดไหนก็ไม่เกี่ยวจะเลี้ยวทางไหนมันอยู่ที่คุณเปรียบกับแฮนด์มอเตอร์ไซค์มันขึ้นอยู่กับใจจะพาชีวิตไปที่ไหนแฮนด์ในกำมือของคุณแต่คนที่ช่างฝันบอกได้เลยคุณต้องฝันฝันให้สุดโลกกันแล้วทำให้สุดแรงเกินนะ โอนานานา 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 เกิดมาคนเรามีชีวิตเดียวจะอยู่บนโลกนี้อีกนานสักเท่าไหร่ เกิดมาคนเรามีชีวิตเดียวถ้าอยากจะเลี้ยวแฮนด์ในกำมือเรา เกิดมาคนเรามีชีวิตเดียวจะอยู่บนโลกนี้อีกนานสักเท่าไหร่ เกิดมาคนเรามีชีวิตเดียวจะไปทางไหนชีวิตในกำมือเรา
นะคะ เรื่องจากการติดตาม